สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพา เอฟ ซี มาชมอู่ป๋าเหลาครับวันนี้โอ้ ฝนตกหนักเลยครับจักยังเป็นยังครับระนุงตุงนังเลยครับนี่โอ้ยรถเกี่ยวก็ ไม่ได้ทำครับวันนี้ทำกัน ทำกันตอนครึ่งวันครับอีกครึ่งวันฝนตกครับหยุดนะครับผม ก็พามา ดูอัปเดตนะครับนะ เอ่อทีมงานป๋าเหลาว่าทำสิ่งไหนกันแล้วนะครับวันนี้ก็ได้หลายอย่างครับนี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับใส่ปั๊มใส่อะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี นะนี่พร้อมวิ่งครับ ก็ติดเครื่องลองแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จะทำสีครับเหลือ ทำสีนะครับนะคันนี้ใส่ปั๊มไดกินยี่สิบสามครับคันนี้ ใส่ปั๊มไดกินยี่สิบสามนะครับนะก็เดินระบบสายน้ำมันน้ำมันใหม่ครับก็ถือว่า ทำงานได้รวดเร็วครับบื้อย่องอยู่พ้องกับเป็นเนาะพี่น้อง อ่ะก็ อย่างว่าเนาะไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเราบื้อเอา มาดูคันนี้กันหน่อยครับคันนี้ถึงไหนแล้วคันนี้ก็ อุปกรณ์มาแล้วครับนี่ เพลาท้ายเครื่องนะครับเพลาท้ายเครื่อง มาแล้วนะครับนะ นี่ก็จะเป็นเพลาแบบนะครับนี่เพลาแบบของผมด้วยนี่ ใส่ ทำเอ่อตัวถ่วงน้ำหนักมาใหม่ครับนี่ ถ่วงน้ำหนักมาใหม่เสร็จแล้ว นะครับก็ประกอบเข้าไป นะครับ เหลือเอ่อทำที่จับลูกปืนก็ขึ้นปั๊มขึ้นสายพานได้เลย นะครับนะงานก็จะเดินไปเรื่อยๆครับงานเดินไปเรื่อยๆ ไม่รอช้าครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็เริ่ม เหลืองกันแล้วนะครับเพราะว่าข้าวจะตายครับ <laughs> ใส่ปุ๋ยไปครับพี่น้องแก้วใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนมามาจากเทือครับแห้งน้ำแห้งมานั่นนี่เขาตายครับโอ้นี่ อุปกรณ์ก็มาครบครับบินก็มาแล้วนี่โอ้คือมืดอ่ะ นี่บินมาแล้ว นะครับนะ ลูกโป่งลูกปืนมาครบหมดแล้วครับก็เหลือไล่ประกอบอย่างเดียวครับช่วงนี้ ลูกน้องลูกน้องก็มาทุกวันครับลูกน้องผมมาเยอะมากครับวันละคนสองคนนะครับผม <laughs> โอ้ มาช่างว่า อ่ะ ตอนนี้ก็อู่ป๋าเหลานี่ก็รถเยอะพอสมควรครับวันนี้ดูอ่ะจักยังเป็นยังครับอู้หลายแฮง เต็มแน่นเอียดคือเก่าแล้วครับ เพิ่งหลายแฮง รถเยอะมากครับมีแต่ วัตถุโบราณครับ <laughs> วัตถุดิ้นรนครับคนจนๆขับจัดไปนี่ ของป๋าเหลาก็คันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายครับยังไม่ได้มีความคืบหน้าเพราะว่า ไม่ยากครับรถเสร็จหมดแล้วครับเหลือได้รอเทอร์โบอย่างเดียวครับ รอใส่เทอร์โบนะครับนะใส่พวงสะพานก็ ใช้ของเดิมใช้ได้หมดเลยครับใช้ของเดิมหมดเลยง่าย อันนี้ไม่ยากครับ พาเดินชมอู่กันหน่อย นี่ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ผมเอ่อไว้ใส่ไว้ใส่คันคันใหญ่นี่ครับคันใหญ่นะครับนะ ก็ โอ้ มันหลายคันครับ ไม่รู้ว่าจะทำคันไหนก่อนดี ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เป็นจุดนะครับ คิดถึงตรงไหนแล้วก็ทำตรงนั้นแหละนะ เดินชมกันหน่อยวันนี้ งานก็เต็มอูครับวันนี้ เหมือนเดิม หลังจากที่กลับมาจากย้ายบ้านครับ ก็ ย้ายรีสอร์ทเนาะไม่ได้พักเลยครับทำงานกันต่อ ไม่ได้หยุดเลยครับนะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เสร็จนะครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีเหลืออะไรวะเออเหลือสาย control ข้างเดียวสาย control มันสั้นครับก็รอสายใหม่มาก็ขับได้แล้วครับคันนี้ใช้งานได้แล้ว นะครับนะ ไม่รอช้าครับ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆครับคัน น้องใหม่ของเราก็ นู่นครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ รอรอคิวเข้าซ่อมเหมือนกันครับแต่ว่าล้างไว้แล้วครับนี่ ล้างไว้แล้วทรงก็ ทรงพอได้ครับคันนี้ใครสนใจครับ ขายนะครับคันนี้ขาย สี่แสนห้านะครับมาเลยสี่แสนห้าเครื่องสองร้อยสามสิบห้าแรงครับนะครับรวมเทอร์โบปั๊มไดกินยี่สิบสองครับแล้วก็ตัวเดินสิบสองนะครับผมโรลเลอร์สิบเอ็ดลูกล้อนำสิบแปดนะครับ ก็ช่วงลงช่วงล่างสวยครับเฟรมเฟิร์มสวยโซ่สวยครับใบแท็กบางนิดนึงนะครับนะ โดยรวมรถไม่ได้ทำอะไรมากมายครับคันนี้มีที่ต้องทำเลยนะครับก็ เปลี่ยนสายพานนะครับเปลี่ยนสายพานแล้วก็ทำแท่นเครื่องใหม่ครับแท่นเครื่องมันร้าวครับแค่นั้นเองนะครับก็เช็คใบมีดนะครับใบมีดแล้วก็เปลี่ยนลูกดาวใหม่ บำรุงรักษาอีกเงินหมื่นครับเงินประมาณ เอ่อหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็เกี่ยวข้าวได้แล้วครับคันนี้ นะครับนะก็จะว่าสเปคเทพๆเลยนะครับราคาก็สี่แสนห้าว่ากันไป นะครับนะใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับหรือว่า Facebook เอ่อบอเบีย นะครับดัมซิ่งนะครับผมจัดไป รถก็สวยพอสมควรนะครับคือทรงทรงมันได้ครับ สวยสำหรับเราครับเก่าสำหรับเขาก็ไม่ว่ากันครับ คนเรา ต้นทุนมันต่างกันครับจะไปเอาใหม่ๆอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ครับผมมันทุนน้อยครับ ทุนน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ สำหรับพี่ๆที่ทุนเยอะก็ เจ้าคือซื้อแต่ห้องห้างแท้เจ้าคือบ่ซื้อใหม่ๆคือเขาแน่ โอ้ยยังว่าข่อยบ่มีเงิน เอาตามนั้นครับนี่ ผมมันสังคมรถเก่าครับ เอฟ ซี อย่าไปซีเรียสครับทุกวันนี้เก่าใหม่ไม่สำคัญครับอยู่ที่ ใครจะดัน control แรงกว่ากันแค่นั้นครับแก้วนะครับผม อุปกรณ์เราก็มีครบครับวันนี้ ปั๊มก็ขึ้นแท่นแล้วครับนี่ ขึ้นแท่นรอแล้วเดี๋ยวเราจะ เก็บสีแล้วก็จะขึ้นรถยัดขึ้นรถเลยครับยัดขึ้นรถเลยขึ้นแท่นรอหมดแล้ว ก็อุปกรณ์เรา ก็เยอะพอสมควรครับ อ่ะนี่ ให้ชมเลยครับก็วันนี้ก็มืดค่ำพอสมควรครับไม่ได้ไปหาสับเปลือเลยครับ ว่าเรานี่ งานเยอะครับช่วงนี้ ดังงาน ดินงานหินก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเลยครับติด ภารกิจทำรถนี่แหละโอ้ทั้งวันเลยครับ ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย อันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับเครื่องขึ้นเสร็จแล้วครับเหลือแค่เดินระบบให้เรียบร้อย นะครับเดินระบบแล้วก็ขึ้นปั๊มขึ้นอะไร ก็ ใช้งานนะครับติดเครื่องเดินเครื่องดูครับ ก็จะเปลี่ยนใบแท็กครับเปลี่ยนใบแท็กเช็ค roller เช็คห้องตัวเดินให้หมดเลยครับ อันนี้ ก็ใส่ท่อข้าวครับท่อข้าวขึ้นถังใหม่นะครับนะ ลูกน้องก็นี่ แกะสติกเกอร์ออกจะหมดคันแล้ว แต่รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ ลูกน้องผมเนี่ย งาน ไม่ทำลำอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกครับน่าจะได้เอาคันนี้ออกลองนะครับก็จะทำการ test ระบบแล้วก็จะเปลี่ยน ซีลกรุ๊ปเปลี่ยน น้ำมงน้ำมันให้เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานนะครับนะเอ้าสำหรับเอ่อทีมงานปลาเราก็ฝากครับติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ